มาถึงเรื่องการตรวจ ATK ATK ตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อมากมายเหลือเกิน แล้วก็หลายยี่ห้อที่เขาบอกตรวจได้ทั้งน้ำลายและสารคัดหลั่งจากโพรงจมูกของเราแบบไหนที่ แม่นยำกว่ากัน
ต้องบอกว่าทางโพรงจมูกเนี่ยจะแม่นยำกว่าในการศึกษาหลายๆที่นะครับแต่ว่าความแม่นยำของมันเนี่ยก็ให้ผลลบที่เป็นผลลบลวงได้หมายความว่าท่านเป็นอ่าแต่ว่ามันตรวจแล้วมันไม่เจอก็มีได้นะครับโดยเฉพาะถ้าไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นพวกนี้จะเจอได้นะครับส่วนถ้ามีอาการแล้วโอกาสที่ผลบวกเนี่ยมันจะสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับตรงนี้แล้วส่วนเรื่องของน้ำลายอย่างถ้าสมมติเรากลืนอาหารเข้าไปบ้วนปากอย่างเงี้ยนะครับเชื้อมันอาจจะหายไปจากตรงนั้นแล้วนะครับเพราะว่าน้ำยาบ้วนปากก็ฆ่าเชื้อพวกนี้ได้นะฮะหรือว่าเรากลืนมันลงไปเชื้อมันแทนที่จะอยู่ในน้ำลายเรามันก็ลงไปในกระเพาะเราแล้วตอนที่เราถุยน้ำลายออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอาตัวเชื้อออกมาด้วยทำให้มันตรวจแล้วผลเป็นลบได้นะฮะ
อืม
นี่ก็คือเป็นสาเหตุฮะ
เพราะฉะนั้นชัดเจนนะฮะคุณหมอฟันธงตรงนี้เลยบอกว่าตรวจทางโพรงจมูกมีความแม่นยำมากกว่า นะครับทางน้ำลาย
ฮะ
ถูกไหมฮะเอาละครับเพื่อนผมแทบจะไม่มีใครได้เคยตรวจด้วยตัวเองเลย
อืม
เอ่อการตรวจด้วยตัวเองเนี่ยเอ่อถูกหรือผิดก็ไม่ทราบแต่พวกเราที่นั่งนั่งกันอยู่นี้ตรวจด้วยตัวเองมานับสิบครั้งเพราะทุกครั้งที่เราบันทึกเทปเราก็ตรวจนะครับ เอ่อเมื่อเช้าผมก็ตรวจมาก่อนที่จะมาตรงนี้เพื่อให้ดูซิว่าตัวเองเนี่ยเป็นผลบวกหรือผลลบกันแน่นะฮะก็ส่งผลเข้ามาให้กับโปรดิวเซอร์ของเราให้ได้รับทราบว่าผมสามารถที่มาทำงานได้ตามปกติเพราะว่าตรวจแล้วมีผลเป็นลบนะฮะแต่วันนี้ฮะไหนๆก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วผมจะลองตรวจให้ให้คุณหมอเช็คดู
อ่าได้ครับผม
ว่าที่ผมตรวจที่ผ่านมาแล้วโดยเฉพาะเมื่อเช้านะฮะ ที่ตรวจนั้นคุณหมอลองเช็คดูนะฮะว่าวิธีการตรวจของผมนี่ถูกต้องหรือเปล่าอย่างแรกท่านผู้ชมฮะที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่จะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายเมื่อออกมาจากซองแล้วนะครับอย่างแรกก็คือต้องเอาแท่นน้ำยา
ได้
ขึ้นมาตั้งตรงเอาไว้ให้เรียบร้อยซะก่อนเตรียมตัวไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับเพราะเดี๋ยวท่านจะไม่มีมือ อันที่สองก็คือฉีกออกมาจากซองเลยนะฮะเอาอุปกรณ์ที่ผมทำนะฮะคุณหมอช่วยเช็คดูว่าที่ผมทำเนี่ยจะถูกหรือผิดนะฮะเอาอุปกรณ์ตรวจคือคือตัวสำคัญตัวนี้ฮะ
ฮะ
ต้องล้างทำความสะอาดมืออะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยซะก่อนนะฮะแล้วก็อย่าไปโดนไอ้ตรงกลางของมันนะครับ ที่เหลือสำคัญก็คือก้านก้านนี้มันจะเป็นก้านปลายสำลีนะฮะอันนี้เป็นชนิดยาวนะครับ ชนิดยาวมันต้องแหย่เข้าไปลึกแค่ไหนก็ไม่ทราบแต่ในความรู้สึกของผมก็คือ แหย่เข้าไปเท่าที่เราจะทนได้ เออ
จริงๆประมาณสักสองเซนครึ่งสามเซนก็พอแล้วครับ
เอาเลยครับ
อ่าคือตรงให้ให้ปลายสำลีมันเข้าไปในจมูกเราจนเรามองไม่เห็นจากข้างนอกเราต้องคิดนะครับเวลาที่เราเอาเชื้อเข้าไปในร่างกายเราเอาเข้าไปทางไหนเราหายใจเข้าไปใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ่ามันก็ต้องผ่านจมูกด้านหน้า เข้าไปสู่เยื่อบุด้านหลังซึ่งไอ้เยื่อบุเนี่ยมันไม่ได้อยู่ลึกมากขนาดนั้นไม่ได้มีความจำเป็นนะ
สองถึงสามเซนก็คือสอง
เลยข้อนิ้วมือเรามานิดนึงฮะ
ข้อตรงนี้ฮะที่ปลายนิ้วเอาละครับผมจะลองแหย่ดูนะฮะว่าผมแหย่แล้วแหย่ยังไงผมก็ไม่ทราบเอ่อเวลาแหย่เขาบอกว่า
คือจริงๆวิธีที่ง่ายที่สุดก็ก็เราเงยหน้านิดนึงนะครับแล้วก็แนวที่เราจะแหย่เนี่ยมันจะเหมือนกับเราชี้ไปที่ตรงรูหูของเราจากจมูกถึงสู่รูหูอะไรเงี้ย
เปิดเฉพาะจมูก เออใช่ไหมฮะเอาละครับผมจะแหย่นะฮะ
อ่า
แหย่ แหย่แบบนี้ยังไม่ค่อยถูกต้องยก ถูกไหมฮะ
ฮะจะเห็นว่าอ่าไปที่แนวมันไปที่รูหูนะครับ
ไปที่หูนะฮะ
อ่า
แยงตรงไปที่หูนะฮะเข้าไปลึกพอยังไม่ทราบคุณหมอ
อ่าอันนี้พอแล้วครับ
พอแล้วนะฮะเอาละหลังจากนั้นก็หมุนฮะ
อ่า
หมุนไม้ปลายสำลีเนี่ยนะฮะ สี่ถึงห้าครั้ง เราจะได้สารคัดหลั่งออกมาจากโพรงจมูกของเรา น่าจะได้หรือยังคุณหมอ
ได้แล้วครับ
มันชักจักจี้ฮะ
ใช่มันจะจักจี้นิดหน่อยฮะอันนั้น
ผมจะจามเลย
อันนั้นอันนั้นถูกแล้วครับผม
อ้าวล่ะครับเรียบร้อยตอนนี้นะฮะท่านจะมีอยู่แค่มือเดียวอีกมือหนึ่งจึงสำคัญมากว่าจะทำยังไง ก็คือการเปิดฝาใหญ่ขึ้นมานะฮะ วาง แล้วแหย่ สารคัดหลั่งของตัวเองนะฮะลงไปข้างล่างแล้วหมุนถูกไหมครับคุณหมอ
ถูกครับในนั้นมันจะมีตัวน้ำยาอยู่อันที่เราจะต้องตั้งให้มันนั่งตรงไว้เพราะว่าน้ำยามันจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ด้านล่างน้ำยาอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็เขย่าเขย่าหมุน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 ประมาณสักสี่ห้าครั้ง
ครับ
แล้วเขาบอกว่าถ้าสามารถที่จะบีบได้บีบแล้วรีด เอาสารคัดหลั่งของจมูกของเราเนี่ยให้อยู่ในน้ำยาให้ได้มากที่สุดแล้วอันนี้ฮะใส่กลับเข้าไปในซองพลาสติก แล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยฮะ ปิด
มาลุ้นพร้อมกันครับผม
มาลุ้นพร้อมกันนะฮะโอเคช่องข้างล่างหยดไปประมาณสามหยดใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับ
หนึ่ง สอง สามเอาละครับน้ำยาจะค่อยๆวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้เอาไว้วางเอาไว้อย่างที่เดิมลองดูซิว่าเป็นไงเพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องทิ้งเขาบอกต้องรอสิบห้านาที ใช่ไหมฮะให้น้ำยามันขึ้นไปถ้าเป็นสองขีด คือติดเชื้อเป็นบวกถ้าขีดเดียว ขีดเดียวที่ตัว C นั่นนะฮะก็แปลว่า เป็นผลเป็นลบก็คือไม่ไม่ติดนะฮะ
ครับผม
อันนี้ถูกต้องนะฮะที่ผมทำมาทั้งหมดนี่ถูกนะฮะ
อันนี้ถูกต้องครับ ใช่ครับแต่ตรงนี้มันต้องแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะครับบางยี่ห้อเขาอ่าสิบนาทีบางยี่ห้อสามสิบนาทีอันนี้ต้องแล้วแต่ยี่ห้อ
อ๋อต้องดู
อ่าต้องดูที่ยี่ห้อแล้วมันจะต้องขึ้นขีดหนึ่งเสมอถ้ามันไม่ขึ้นขีดอะไรสักขีดเนี่ยแปลว่าเซตนั้นมันเสียต้องทิ้งแล้วเอาเซตใหม่มาใช้
อ่า ต้องขึ้นขีดหนึ่งเสมอเป็นอย่างน้อย
ครับ เป็นอย่างน้อยฮะ
นะฮะ ถ้าไม่ขึ้นเลยต้องทำใหม่ครับแสดงว่าเซตนี้เสียนะฮะอ่ะเรามาคุยกันต่อนะครับนี่คือวิธีการตรวจตรวจ
ครับ
ATK หลายๆคนไม่เคยตรวจอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องตรวจแต่เมื่อมีความจำเป็นต้องตรวจตรวจด้วยวิธีนี้ฮะง่ายครับไม่ยากเลยไม่เจ็บเลยนะฮะตรวจแล้วเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับเนี่ยฮะผลเป็นลบครับขีดเดียวนะฮะขีดเดียวอันนี้ confirm อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม